ยังอยู่กันที่แวดวงการศึกษานะครับ โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นจัดโครงการค่ายโครงงานวิทยาศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เทคนิคการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นครับ ที่ชุดาปาร์ครีสอร์ทจังหวัดขอนแก่นโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นจัดโครงการค่ายโครงงานวิทยาศาสตร์ โดยมีนายธาดาพรหมสาขาณสกลนคร รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดโครงการ เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้เทคนิคการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ และเทคนิคการคิดหัวข้อโครงงานวิทยาศาสตร์ พร้อมทั้งมีความรู้ในการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เพื่อการแข่งขันระดับภาคและในระดับประเทศ ทั้งนี้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ ทั้งยังเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของทุกคน การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญคือการพัฒนาบุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์ ในฐานะที่โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์ จึงมีความจำเป็นที่ต้องกำหนดแผนยุทธศาสตร์ ในการพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับกิจกรรมในโครงการนี้ประกอบด้วย ฐานเทคนิคการทำโครงงาน การนำเสนอโครงงาน และเทคนิคการคิดหัวข้อโครงงาน ฐานเปิดมุมมองเพิ่มทักษะก่อนทำโครงงาน กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์แบ่งกลุ่มย่อยในการจัดทำโครงงานเป็นต้นครับ